Roithai Idea สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ รอยไทยไอเดียที่มาพร้อมกับป้อ แล้วก็การไปตามรอยนะคะ รสชาติอาหารแบบไทยๆดั้งเดิมทีเดียวนะคะ ผสมผสานกับไอเดียความคิดใหม่ๆ สร้างเมนูให้คุณผู้ชมนะคะ ลองไปทำรับประทานกันที่บ้าน วันนี้นะคะ ไอเดียง่ายมากเลยค่ะ เราจะแกงส้มนะคะ แกงส้มอะไรเอ่ย นี่ค่ะ เกี๊ยวซ่า แล้วก็กุ้งสดนะคะ เห็ดเข็มทอง ก่อนเราจะทำน้ำแกงรอยไทยนะคะ ก็คือน้ำแกงส้มเนี่ยลงหม้อซะก่อน วิธีการทำของเราง่ายมากเลยนะคะ เราจะใช้แป้งเกี๊ยวซ่านะคะ 1 แผ่น เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จะนำกุ้งสด 1 ตัวมาวาง นำน้ำมาทาที่ขอบ แล้วก็ประกบ คลิปนะคะ ให้แป้งติดกัน เมื่อน้ำแกงรอยไทยของเรานะคะ เดือดแล้วเราก็จะนำกุ้งสดลงไปก่อน ตามด้วยเกี๊ยวของเราซึ่งห่อด้วยกุ้งนะคะ สดๆเลย ใส่ลงไป เสร็จแล้วนะคะ ความอร่อยอร่อยพร้อมประโยชน์และความสวยงามของเรานะคะ จะเกิดขึ้นจากการที่เราจะใส่เห็ดเข็มทองนี่แหละค่ะ ลงไป สุกแล้วนะคะคุณผู้ชม เกี๊ยวก็จะพองแบบนี้ น่ารับประทานมากเลย ตักใส่ชามเลยค่ะแล้วนะคะ แกงส้มเกี๊ยวซ่า หน้าสวยจริงๆนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เราจะตกแต่งด้วยเห็ดเข็มทอง เพราะเป็นส่วนประกอบของตัวแกงส้มอันนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมชมนะคะ รอยไทยไอเดียทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เราจะมาตามรอยรสชาติอาหารไทยแต่ดั้งเดิม แต่เราจะเติมความเก๋ไก๋ในไอเดียเข้าไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ